I pray for my homies out there. Please God, give them strength. Please God.
สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการ ตัดต่อนะครับ shake transition ว่ามีขั้นตอนการตัดต่อยังไงนะครับ ก็มีขั้นตอนการทำไม่ยากนะครับผม วิดีโอที่ใช้ก็จะใช้วิดีโอ 2 ตัวนี้นะครับ ซึ่งวิดีโอตัวแรกนี่จะมีช่วงรอยต่อของวิดีโออยู่ 3 ช่วงนะครับ ซึ่งผม จะตัดทิ้งนะครับในการตัดต่อครั้งนี้ และใน คลิปที่ใช้นะครับ แต่ละช่วงจะใช้ความยาวของคลิปอยู่ที่ 5 วินะครับเห็นไหมครับ ช่วงที่ เอาคลิปที่ตัดออกไปแล้วไปวัดนะช่วงนั้นจะเอาทิ้งนะครับ ช่วงที่เป็นเศษอยู่เล็กๆน้อยๆ นะครับ ก็คือช่วงรอยต่อวิดีโอ เดิมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ไล่ตัด ให้มีความยาว ในการเล่นเท่าๆกันนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นการลบทิ้งนะครับที่ไม่ต้องการ นะ โอเค ตอนนี้ก็จะเหลือ คลิป ตัวแรกจะเหลืออยู่ 3 ส่วนนะครับ ทั้ง 3 ส่วนก็จะมีความยาว เท่าๆกัน ในส่วนของคลิปวิดีโอตัวที่2นะครับ ก็เอาขึ้นไปไว้แท็กบนนะครับ แล้วก็ ไล่ตัดตามรอยตัดของคลิปวิดีโอตัวแรกนะครับ ก็จะตัดอยู่ 2 ช่วง ซึ่ง วิดีโอตัวที่2เนี่ย ในส่วนที่ 3 ก็ไม่สำคัญนะครับ ไม่จำเป็นต้องตัดทิ้งก็ได้นะครับผม เพราะว่ามันเป็นช่วงจบอยู่แล้ว นั้นก็จัดเรียง วิดีโอนะครับ ตามที่ ออกแบบไว้ก็คือ วิดีโอทั้งสอง วิดีโอนี้จะเป็นขั้น จะวางเป็น ขั้นเป็นขั้นนะครับเป็นช่วงรอยต่อ ทั้งหมดก็จะมีอยู่ 6 ชิ้นรอยต่อ ช่วง transition ก็จะมีอยู่ 5 ช่วงนะครับซึ่ง transition ที่จะใช้นะครับก็จะอยู่ที่ Effect แล้วก็จะซ่อนอยู่ที่ Overlay ซึ่ง ที่จะใช้ก็คลิกตรงนี้ครับ Shake คลิกซ้ายเข้าไป ก็จะเป็น shake แบบ Sideway นะครับก็คือการเขย่าไปด้านข้างนะครับ ก็คลิกซ้ายค้างแล้วก็ลากลงมาที่ Track นะครับซึ่งไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะครับยืดออกไปแล้วไม่ได้ใช้ทั้งหมดจะตัดเป็นช่วงๆนะครับ อันนี้ช่วงแรกจะตัดออกจะแสดงถึงวิธีทำว่าจะทำยังไงนะครับ แต่ละช่วงเมื่อตัดเสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนเวลาเป็น1วินะครับแต่ละช่วง อันนี้ก็เข้าไปเปลี่ยนเวลาอยู่นะครับ ก็คลิกขวา ที่ ต้องการเปลี่ยนนะครับแล้วก็เลื่อนไปที่ duration นะครับ แล้วคลิกซ้ายเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนเวลาได้เลย นี่ก็เป็นช่วงที่ไล่ตัดไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเวลาทีหลัง ถ้าเกิดไม่พิถีพิถันอะไรนะครับก็สามารถที่จะประมาณเอาก็ได้นะครับถ้าไม่ ต้องการเป๊ะๆนะครับ ซึ่งก็อาจจะได้รูปแบบที่มันแปลกตาไปอีกแบบก็ได้ในส่วนของเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับสามารถดับเบิลคลิกไปปรับ ค่าได้นะครับแต่ในที่นี้ผมไม่ได้ปรับนะผมเอา ตามรูปแบบที่โปรแกรมให้มาเลย โอเคเปลี่ยนเวลาตัวสุดท้าย ที่ใช้ในการตัดต่อในคลิปนี้นะครับก็จะ ใช้ ที่เอฟเฟกต์อย่างเดียวเลยนะครับไม่ได้ใช้ ที่อื่นเลย ช่วงนี้ก็เป็นการจัดวางให้มันอยู่ระหว่างกึ่งกลางนะครับประมาณเอานะครับไม่ได้เป๊ะ ก็ถ้ายืดออก แล้ว เลื่อนวางมันจะง่ายกว่านะครับเอฟเฟกต์ที่จะใช้ตัวต่อไปก็คือ Chromatic Aberration เนี่ยแหละครับแล้วก็มันจะอยู่ที่ Distortion นะครับอันนี้ก็นำมาจัดวางแล้วก็ขยายออกนะครับแล้วก็ไล่ตัดไปตามช่วงนะครับ ของเอฟเฟกต์ตัวแรกได้เลยอันนี้ไม่ต้องกะไม่ต้องประมาณนะครับมีแบบให้อยู่แล้วไล่ตัดง่ายสะดวกนะครับเสร็จแล้วก็ลบส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ อันนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการตัดอยู่ เอฟเฟกตัวนี้ก็สามารถดับเบิลคลิกไปปรับค่าได้เช่นกันนะครับผม ต่อมานะครับก็จะใช้ตัวนี้อีกตัวนะครับ ก็คือ Flip Up นะครับ ซึ่งจะใช้จุดละ 5 เฟรมเท่านั้นนะครับ ก็คือยืดไทม์ไลน์ออกแล้วก็นับดูนะครับว่ากี่เฟรมกี่เฟรม ครบ 5 เฟรมก็ตัดปึ้งเลยนะครับ นี่ก็จะ Copy ออกมาทีเดียวเลยนะครับ จะได้ทำทีเดียวเลย ช่วง transition จะมีอยู่ 5 ช่วงนะครับ แต่อันนี้รู้สึกจะ Copy ไป 6 เนี่ยนะครับ ตำแหน่งการจัดวางก็จะประมาณนี้นะครับ จัดวางในตำแหน่งเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการย้ายนะครับ ก็ย้ายทีเดียวเลย เป็นเหมือนการกรุ๊ปนะครับ ก็ย้ายทีเดียวเลย วิธีคลายกรุ๊ปก็คลิกซ้ายตรงไหนก็ได้นะครับ ด้านนอกก็จะคลายคลิกเนี่ย เสร็จแล้วก็จะสามารถเคลื่อนย้ายทีละอันได้นะครับ ทีนี้ก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะใช้เฟรมนะครับ เฟรมที่ใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็คลิกซ้ายขยายออก ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม วิดีโอที่ได้ออกมาหลังจากที่ตัดต่อเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ขอให้ทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตที่มีอยู่ทุกวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ สุขภาพแข็งแรง ขอให้สนุกกับการตัดต่อวิดีโอนะครับ สวัสดีครับผม
I pray for my homies out there. Please God, give them strength. Please God. I pray. Please God.